สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจธีรวัฒน์ หนูดำ รหัสนักศึกษา 68523502009 วันนี้ผมจะมา present หัวข้อความหมายของกฎหมายในประเทศไทยมีกี่ประเภท อะไรบ้าง และกฎหมายอะไรที่กับผมคิดว่าสำคัญที่สุดครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกฎหมายไทยนะครับ กฎหมายไทยและลำดับชั้น กฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐในการรักษาระเบียบของบ้านเมืองและคุ้มครองสิทธิของประชาชน การทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายไทยจะช่วยให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างทางกฎหมายที่กำกับดูแลสังคมไทย ตั้งแต่ความหมายประเภทไปจนถึงลำดับชั้นของกฎหมายที่มีความสำคัญแตกต่างกันครับ ความหมายของกฎหมาย กฎหมายหมายถึงข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์ที่รัฐได้ตราขึ้น เพื่อใช้ควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคม เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและความยุติธรรม ความมั่นคง กฎหมายจะมีผลบังคับใช้ทั่วไป และผู้ฝ่าฝืนต้องได้รับโทษหรือบทลงโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ซึ่งกฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐในการรักษาระเบียบของบ้านเมืองและคุ้มครองสิทธิของประชาชน วัตถุประสงค์ของกฎหมายควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคม สร้างความสงบเรียบร้อย ก่อให้เกิดความยุติธรรม รักษาความมั่นคงของประเทศ คุ้มครองสิทธิของประชาชน ประเภทของกฎหมายในไทยนะครับ กฎหมายในประเทศไทยสามารถแบ่งได้หลายลักษณะ โดยทั่วไปนิยมแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ตามลักษณะความสัมพันธ์และประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง เช่น กฎหมายเอกชน คือกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนโดยไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจของรัฐโดยตรง กฎหมายประเภทนี้ใช้ในการกำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดระหว่างบุคคล อีกอันนึงจะเป็นกฎหมายมหาชนนะครับ กฎหมายที่คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของรัฐหรือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน กฎหมายประเภทนี้จะเกี่ยวข้องกับอำนาจของรัฐในการปกครองและจัดระเบียบสังคม การแบ่งประเภทกฎหมายในลักษณะนี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงขอบเขตและวัตถุประสงค์ของกฎหมายแต่ละประเภทได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่การ ปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ กฎหมายมหาชน กฎหมายมหาชนคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของรัฐหรือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน กฎหมายประเภทนี้เกี่ยวข้องกับอำนาจของรัฐในการปกครองและจัดระเบียบสังคม ก็จะมี 4 หัวข้อนะครับ กฎหมายปกครอง กฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดระเบียบ การบริหารราชการแผ่นดิน และการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ กฎหมายอาญา กฎหมายที่กำหนดความผิดและบทลงโทษสำหรับการกระทำที่เป็นภัยต่อสังคมและความสงบเรียบร้อย กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายสูงสุดของประเทศที่กำหนดรูปแบบการปกครอง โครงสร้างของรัฐ และรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชน กฎหมายภาษีอากร กฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดระเบียบ จัดเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ จากประชาชนเพื่อนำมาใช้ในการบริหารประเทศ กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายที่กำหนดขั้นตอนและวิธีการดำเนินคดีอาญา ตั้งแต่การสอบสวน <coughs> การฟ้องร้องจนถึงการพิพากษาคดีครับ มาที่กฎหมายเอกชนนะครับ กฎหมายเอกชนคือกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนโดยไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจของรัฐโดยตรง กฎหมายประเภทนี้ใช้ในการกำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดระหว่างบุคคล กฎหมายเอกชนมีความสำคัญในการกำกับดูแลความสัมพันธ์ทางแพ่งระหว่างบุคคลทั้งในด้านทรัพย์สิน การทำธุรกรรม ความสัมพันธ์ในครอบครัว การสืบทอดมรดก ซึ่งเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคม กฎหมายแพ่งก็จะมีแบ่งย่อยออกไปนะครับ กฎหมายว่าด้วยทรัพย์ กฎหมายว่าด้วยหนี้ กฎหมายว่าด้วยสัญญา กฎหมายว่าด้วยครอบครัว กฎหมายว่าด้วยมรดก กฎหมายแรงงาน กฎหมายที่กำหนดสิทธิและหน้าที่ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง รวมถึงสภาพการจ้างงาน สวัสดิการ และการคุ้มครองแรงงาน กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายที่กำหนดขั้นตอนและวิธีการในการดำเนินคดีแพ่ง ตั้งแต่การฟ้องร้อง การพิจารณาคดี จนถึงการบังคับคดี ลำดับชั้นของกฎหมายไทยนะครับ การหากพิจารณาตามลำดับชั้นของกฎหมายสามารถแบ่งได้ เป็นกฎหมาย ที่มีศักดิ์สูง และต่ำต่างกัน โดยกฎหมายที่มีศักดิ์ต่ำกว่า จะขัดหรือแย้งกับกฎหมายที่มีศักดิ์สูงกว่าไม่ได้ ก็ตามลำดับชั้นในตามรูปนะครับ มีรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พรบ พระราชกำหนด พรก กฎกระทรวง ประกาศหรือ ข้อบังคับของหน่วยงานต่างๆ ลำดับชั้นของกฎหมายนี้มีความสำคัญ ในการตีความและบังคับใช้กฎหมาย เนื่องจากกฎหมายที่มีลำดับชั้น ต่ำกว่าจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมาย ที่มีลำดับชั้นสูงกว่า หากมีการขัดหรือแย้งกันกฎหมาย ที่มีลำดับชั้น ต่ำกว่าจะไม่มีผลบังคับใช้ในส่วน ที่ขัดหรือแย้งนั้น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ความสำคัญของ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นหลักในการกำหนดรูปแบบการปกครอง กำหนดโครงสร้างของรัฐ กำหนดอำนาจหน้าที่ขององค์กรต่างๆ รับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชน กฎหมายใดที่ขัดแย้ง กับรัฐธรรมนูญจะไม่มีผลบังคับใช้ ดังนั้นรัฐธรรมนูญจึงเปรียบเสมือนแม่บทของกฎหมายทั้งปวง จากกฎหมายทั้งหมดที่มีอยู่ สำหรับกระผมกฎหมายที่ถือว่าสำคัญ ที่สุด ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ เพราะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายประเภทต่างๆนะครับ ก็จะมี รัฐธรรมนูญ กฎหมายมหาชน กฎหมายเอกชน กฎหมายทั้งสองประเภทหลักมีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกัน โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่ครอบคลุมและกำกับดูแลกฎหมายทั้งหมด กฎหมายมหาชนจะเน้นการคุ้มครองประโยชน์ สาธารณะและการใช้อำนาจรัฐ ในขณะที่กฎหมาย เอกชนจะเน้นการคุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ของเอกชน แต่ทั้งสองประเภท ต่างมีเป้าหมายร่วมกันคือสร้างความสงบเรียบร้อยและความยุติธรรมในสังคม ครับ ความสำคัญของการเข้าใจระบบกฎหมายก็จะมีข้อจำอยู่ไม่กี่อย่างครับ คือมีประเภทหลักก็คือกฎหมายมหาชนและกฎหมายเอกชน 100% ของประชาชนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย กฎหมายสูงสุดมีหนึ่งเดียวคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ การเข้าใจระบบกฎหมายไทยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประชาชนทุกคนเนื่องจากช่วยให้ประชาชนรู้สิทธิและหน้าที่ของตนเองตามกฎหมาย ทำให้เข้าใจขอบเขตและข้อจำกัดในการใช้สิทธิเสรีภาพ ช่วยป้องกันการกระทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว ทำให้สามารถปกป้องสิทธิของตนเองเมื่อถูกละเมิด ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขและเป็นระเบียบนะครับ สรุประบบกฎหมายไทยนะครับ ความหมายของกฎหมายคือข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์ที่รัฐตราขึ้นเพื่อควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคม ประเภทของกฎหมายแบ่งเป็นกฎหมายมหาชน และกฎหมายเอกชนตามลักษณะความสัมพันธ์และผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง ลำดับชั้นของกฎหมายเรียงจากรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกำหนด กฎกระทรวง และประกาศหรือข้อบังคับต่างๆ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่เป็นแม่บทของกฎหมายทั้งปวงครับ การเข้าใจในระบบกฎหมายไทยเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตในสังคม ช่วยให้ประชาชนรู้สิทธิและหน้าที่ของตนสามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ กับผมขอจบการ present เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ